Hello สวัสดีครับมาเจอกันกับ Naruto Online นะครับ กับ part นี้เป็น part ที่ สิบสี่ แล้ว วันนี้เราจะมาลุยเนื้อเรื่องกันต่อนะ แต่ก่อนจะไปลุยเนื้อเรื่องเราก็มาอัปเดตตัวละครกันอีกเช่นเคย ตอนนี้ผมเล่นไว้อยู่ที่เลเวลสิบเก้า แล้วตอนนี้ ตัวละครผมก็ อัพของม่วงเรียบร้อยแล้วทั้งตัว แต่ว่าตัวอื่นก็นะ ยังเป็นของธรรมดาอยู่ โอเค มาดูในส่วนของฮีโร่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ที่เพิ่มเข้ามานี่เลยซาบุสะหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อิทาจิ นี่ตัวที่สอง แล้วก็แล้วก็อังโกะนี่บอกไปยัง อังโกะอีกตัวหนึ่งอ่าไม่แน่ใจว่าอังโกะบอกไปหรือยังใน part ที่แล้วนะครับ แล้วก็นี่เลยล็อกลีสองดาว แล้วก็ตัวละครรุ่นเด็กทั้งหมดนะครับ เป็นสองดาวหมดแล้ว แล้วก็นี่สองตัวนี้จำชื่อไม่ได้ <laughs> ช่างมันผ่านไปนะครับ สามตัวเนี้ยจำชื่อไม่ได้ เป็นลูกน้องของโอโรจิมารุนะครับ โอเค ตัวละครเพิ่มมาก็มีเท่านี้ ผมก็เซตตัวละครพร้อมลุยเนื้อเรื่องนะครับ ปกติ โอเค เราไปลุยเนื้อเรื่องกันต่อ ลุยเนื้อเรื่องเราต้องกดอันนี้ใช่ไหมใช่ปะอ่าเราก็ลุยเนื้อเรื่องครับ คลิกไปที่ตรงนั้น ให้ตัวละครมันวิ่งไปอ่าตอนนี้ผมก็มีกิลอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ไม่ได้รู้เรื่องอยู่ดีอะเขาทำอะไรกันมันเป็นภาษาจีนหมดไง เราก็ได้แต่คลิกไอคอนเล่น แต่ตอนนี้เราก็อาศัยกดทำ quest เนื้อเรื่องไปแล้วกันนะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย ที่นี่คือที่ไหน อ๋อ จิระยะ รับ quest มา กดต่อ เข้าไปเลย เฮ้ย คาบุโตะ เอ้า ดันไปกด skip เนื้อเรื่องซะอย่างนั้น ขออภัยด้วย ไป จัดไป โอเค เริ่มต่อสู้ กดอัตโนมัติ กดคูณสอง ให้ตัวละครมันสู้ไปนะครับ ไปอัพตัวละครมา หวังว่าเนื้อเรื่องคงจะสู้ได้แล้วแหละ ไม่แบบว่าตายตัวหนึ่งตายสองตัวอะไรอย่างนี้ ตอนนี้เราน่าจะสู้ได้ขาด ขาดไปสักสองสามฉาก หมายถึงชนะแบบ auto ไปอย่างเงี้ยสองสามฉาก โอเค เดินทางต่อ เฮ้ย นินจา นินจาหญิง โอ้โคตรเยอะเลย ทำไม monster มันเยอะอย่างงี้ เลือดแปดพันเก้าพันหนึ่งนะครับ เออ เออมันมีอีกอย่างหนึ่งนี่นะที่อัพอัปเกรดขึ้นมาเดี๋ยวผมค่อยบอก ก็คือตอนนี้ผมก็กำลังล่าตัวละครใหม่อยู่ แต่ก็ต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งอ่ะกว่าจะได้ไม่ใช่ได้ง่ายๆ เอ้ามันหลบได้เหรอ เรียบร้อย โอเค เดินทางต่อปรากฏดูตรงนี้เอาดูไม่ได้อีก โดนมอนอีก โอ้เยอะมาก ตัวหนึ่งเลือดพันห้า ตอนนี้มันเนื้อเรื่องตรงไหนนะ ตาม ตามมาเป็นโอคาเงะงั้นเหรอ เราดูไปนะครับผมก็จำไม่ได้ว่าตัวเกมนี่มัน ฉากเป็นยังไง ดูไปก่อน ตอนนี้ตัวละครผมนี่เลเวลสี่สิบเก้าทุกตัวแล้วนะ ตั้งแต่พวกสามดาวขึ้นไปครับ โอเค ลงมาเรื่อยๆพี่กอง เก็บ แล้วก็นี่เก็บถุงเงิน อ้าวเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องไปหาของก่อนนั่นไง เงินเต็มเลย ตอนนี้ได้มา สองพันสี่ร้อย เราต้องไปปราบตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะเดินนี่สิ จัดไป อุ้ย คาซึยุ หอยทากยักษ์ จัดไป โอ้ดีมันอัดตัวเดียว อุ้ย จัดไปหนึ่งคอมโบ จะทำอะไรอ่ะ โอ้ โหอ้วกที เฮ้ยสู้ได้ป่าวะเนี่ย นี่กูสาไปอัพตัวละครมาเนี่ย โอ้โห ชนะให้ได้นะ โอเค โอ้ย คิดว่าจะไม่รอดซะละ เจออ้วกคัตสึยุเข้าไป เรียบร้อยมาคาบุโตะ ลุย อือ นี่มันร่างปลอมคาบุโตะหมดเลยนี่นะ
これでよし。
จัดไป โอ้มันแข็งแรงมาก
これでよし。
ตัวหนึ่งเลือดสองพันแปด
もう大丈夫ね。
โอ้โหเลือดรวมหมื่นสี่ โอเคเสร็จไปแล้วหนึ่งตัว
螺旋丸。
โอเค
これでよし。
โอเค จบไปอีกหนึ่งชุด เรียบร้อยจบ สามดาวกระจาย ได้อะไรบ้างดูก่อน โอ้ ไป ออกข้างนอก เดินทางในเรื่องต่อครับ ไปส่ง quest ได้ อี พี มาหนึ่งแสน โอ้หนึ่งแสนนี่เพิ่มเยอะเนี่ย นี่ไง ซึนาเดะกับชิซึเนะ ผมจำชื่อได้แล้วตัวนี้ชื่อชิซึเนะ ก็คือตอนนี้เรารับภารกิจนะครับไปตาม ไปตามซึนาเดะมาเป็น โอคาเงะ ซึ่งนารูโตะก็แผงฤทธิ์เข้าไปโดน นารูโตะไปท้าสู้กับ ซึนาเดะนะครับก็เลยโดนนิ้วดีดเข้าไป กระเด็น โอเคคุยกับนารูโตะ ก็คือหลังจากอันนี้ก็คือจะเป็นภารกิจเกี่ยวกับ ไปตาม ตัวซึนาเดะนั่นแหละแล้วก็จะเกิดการต่อสู้กันระหว่าง โอโรจิมารุแล้วก็ แล้วก็คาบุโตะ คาบุโตะนี่จะสู้กับนารูโตะ แล้วก็โดน โดนคาบุโตะเล่นงานครับทั้งซึนาเดะทั้งนารูโตะเอง ตอนนี้ฉากนี้จำได้ว่าคาบุคาบุโตะเนี่ยโชว์ฟอร์มโชว์ฟอร์มแบบ top form สุดๆเจอกระสุนกงจักรของนารูโตะเข้าไปครับแต่ว่า ไม่เป็นไรครับเนื้อหายแล้วแต่ว่ายัง ยังคง กลับกลายสภาพมาเป็นปกติได้คือมันมีเซลล์ที่เทพมากอ่ะ
影分身の術。
มันเป็นนินจาแพทย์ที่เก่งมากตัวหนึ่ง เป็นมือขวาของโอโรจิมารุก็ว่าได้ ก็ก็คงใช่แหละมีอยู่ตัวเดียว ทำไมเราต้องมาสู้กับร่างปลอมนารูโตะเนี่ย โอ้โห เออ
これでよし。
เดี๋ยวนะร่างร่างปลอมนารูโตะมันอ่อน
これでよし。もう大丈夫ね。
อุ้ย เออ เรียบร้อย แน่ยังสู้อีก อ๋อคราวนี้นารูโตะตัวจริงมาครับ จัดไปดิ ตายห่าหมด เออ เออ คอมโบ เออ ฉากนี้มันสู้ง่ายเว้ย จบแล้วอะ ไปไม่ต้องดูของ เอ้ย เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมมา ขอเวลาสักครู่ อ้าวมาแล้วขออภัยด้วย เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับ เหนื่อยวิ่งไปมา คือ คือผมอยู่บ้านคนเดียวตอนนี้วันนี้นะอัดเวลาอัดคลิปนะครับ แล้วก็มี ส่งน้องหมาไปอาบน้ำ ซึ่งตอนนี้เขามาส่ง ตอนที่อัดคลิปพอดีแล้วไม่มีคนอยู่ผมก็เลยต้องวิ่งลงไปเอา แล้วก็ไม่ได้ตัดคลิปต้องขออภัยด้วย โอเค โอเคลุยกันต่อครับ เป็นสิ่งที่ไม่สมควรเลยนะ ที่จะมาต้องให้คนอื่นเขามานั่งรอ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆ เหตุสุดวิสัย โอเค เรียบร้อยลุยกันต่อ ถึงไหนแล้วล่ะ ก็ตามคลิปไปเรื่อยๆ อ่า นี่จะถึง การต่อสู้แล้วแหละ จากที่เล่าไว้นะครับเมื่อกี้ก็ จะต้องมีการบวกกันของสามนินจา แล้วนารูโตะก็บวกกับ กับไอตัวเนี้ยอะไรวะคาบุโตะ เมื่อกี้วิ่งไปน่าจะประมาณ นาทีสองนาทีได้ปะ แต่ก็เร็วที่สุดแล้วขออภัยด้วยขออภัยอีกทีหนึ่ง ไม่คิดว่าเขาจะมาในช่วงนี้
これでよし。
ผมเล่นมาผมยังไม่รู้เลยไอ้ผู้หญิงคนเนี้ย มันไม่มีในตัวละครไง ไม่มีแบบว่านินจาให้สู้อะไรอย่างเงี้ยหรือผมไม่เคยเห็นหรือเปล่า อย่างพวกนินจาผู้หญิงนินจาผู้ชายที่มาสู้เป็นลูกกระจอกทั่วไปยังคง พอเห็นมาบ้าง แต่ตัวผู้หญิงเนี่ยไม่เคยเห็น โอเค คราวที่แล้วสู้โอ้โหเลือดหมื่นสอง มาแบบเยอะ อุ้ย อุ้ย ตีกันก็ก็แก๊กแก๊ก โอเค ผ่านไปอีกหนึ่งชุด ยังเจอผู้หญิงอีกแล้ว อย่าเพิ่งขอหาของก่อน หูยเงินเต็มเลย เก็บเงินก่อน เดี๋ยวค่อยสู้ โอเค เอาอีกแล้ว คาบุโตะเยอะจริงๆ อืมณวันนี้วันที่ วันที่แปดกุมภาพันธ์ ตอนนี้ละครเวทีนารูโตะที่ญี่ปุ่นก็เริ่มจะแสดง เริ่มไม่ใช่จะแสดงเขาเรียกว่าอะไรเริ่มเปิดเผยตัวละครหลักกันแล้ว ตอนนี้ก็ออกมาแล้วทีมเจ็ดทีมแปดทีมสิบ ตัวละครสำคัญสำคัญหลายๆอย่างในช่วงวัยเด็ก ประมาณนั้นน่าจะน่าสนุกดีอะแต่เสียดายก็ เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะเป็นละครเวทีญี่ปุ่นเราก็ไม่ได้ดูหรอก ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง เห็นมีแต่คน อะไรอะแชร์ภาพกัน ช่วงนี้จะมีแต่คนแชร์ภาพนะครับ ตัวละคร นารูโตะนี่ไง กำลังจะบวกกันแล้ว ลุยดีกว่าช่วยซึนาเดะกัน ตอนนี้ซึนาเดะซึนาเดะนี่น่วมเลยนะครับ เจอคาบุโตะเข้าไป โอ้โห ดูซึนาเดะสิ ล้ำหน้าเข้ามาเชียร์ เฮ้ย มันยังจะปลุกวิญญาณอีกเหรอเนี่ย แค่นี้ยังเยอะไม่พอ มาแล้ว โอ้โห
これでよし、もう大丈夫ね。
เรามาดูท่าซึนาเดะกัน ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรได้ โอ้โห เฮ้ย มึงมาจับนมซึนาเดะทำไม อืม โหร่างปลอมมันเยอะแยะจริงๆ โอเค เคลียร์ตรงกลางเรียบร้อย ด้านบนก็ใกล้จะเรียบร้อยแล้ว นะ มันจะปลุกอีกแล้วอ่ะ ฆ่ามัน นั่นไง มาอีกสองตัว เออ เจ๋ง ผมยังไม่ตายอีก เออ เออ ตายซะ ยังอีก ตายได้แล้วหนึ่งตัว ตัวพ่อ ตัวหลัก ตัวจริง ตายแล้ว
これでよし、もう大丈夫ね。
โอเค จบแล้วครับเรื่อง ตามซึนาเดะมาเป็นโอคางิ เรียบร้อยได้ อี พี มาหนึ่งแสน ป่ะภารกิจต่อไป อ๋อ อยู่ตรงนี้เลย เอาละ ถึงเวลาสามนินจาบวกกันแล้ว ก่อนจะบวกกันก็ เราไม่สนใจเราไปเก็บของก่อน ของทุกอย่างสำคัญครับ กล่องนี้เอาไว้ใช้ เปิดลุ้นของมาอัพ อัพของตัวละคร เดินให้ทั่วก่อน นั่นไงมีกล่องอยู่ตรงนี้อันนึง ต้องเดินอ้อม นี่ถ้าไม่อ้อมมาไม่เห็นกล่องนะเนี่ยเอาจริงๆ อ้าว ชิบหายแล้ว โอโรจิมารุ แล้วก็จิระยะ ตอนนี้โอโรจิมารุนี่ใช้แขนไม่ได้นะครับ ประสานอินไม่ได้ มามันจะใช้ท่าแล้ว ท่าอะไรมันวะ นี่ไง
これでよし、もう大丈夫ね。
โอ้จิระยะเกือบตาย
覚悟せい。
โอ้มันมันแรงจังวะ มันใช้คอมโบชุดเดียวจิระยะเกือบตายเลือดสองพันอ่ะ เดี๋ยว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 อุ้ยมีเงินด้วย เงินด้วยกล่องด้วย นึกว่าสู้จบแล้วเนี่ย เอาละ สุนาเดะเข้าร่วมการต่อสู้แล้ว โอ้โหนารุโตะเลือดเหลือหกสิบแปด
これでよし、もう大丈夫ね。
โอเคเหลือครึ่งครึ่งหลอด อุ้ย ลางปลอม โอ้โห ฆ่ามัน นั่นแหละ เอาแล้วสามนินจาในตำนาน ยืนบวกกัน โอ้ cutscene ว้าว เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเราไม่ต้องทำอะไรเราไม่ต้องสู้ใช่ไหม อ๋อเราบังคับคาซึยุเหรอ ก็ปล่อย auto ไปแล้วกัน คาซึยุสู้กับงูครับตอนนี้ โอ้คาซึยุฮิวเลือดตัวเองได้ด้วย เอออ้วก โหโคตรแรง อ้วกแรงมาก โหฮิวเลือดตัวเองเกือบเต็ม เออ อุ้ย นี่ไงเอาไปดิ โหโคตรแรง อ๋อ อุ้ย เฮ้ย งูแม่งแกร่งจริงๆมาแล้วมันมาแล้ว กบมาช่วยแล้ว ว้าว ถุยน้ำลาย ไม่ต้องเล่นครับดูฉากไป อือ เอ้าตายเลยเหรอ จิระยะ เยส ใช้พลังประสาน น้ำมันกบกับไฟจิระยะ อืม งูโดนย่างเลย แต่ก็แน่นอนมันไม่ตายหรอก แม่งโผล่มาข้างหลัง อ้าว <laughs> ทำไมตัดฉากมาเราสู้ซะอย่างนั้น โอ้โหเลือดหมื่นหนึ่ง ไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้โห ฉกหนึ่งพันน่ะ ฉกแรงมาก สู้ไหวปะวะ จิระยะช่วยด้วย เหลือสองพันแปด อุ้ย โอเคชนะแน่นอน เหลือสี่สิบสาม เยี่ยม มา คาซีนอีกแล้ว กระโดดขึ้นงูเลย โอโรจิมึง เฮ้ย นี่ไงเต็มหน้า ถ้าโอโรจิมันมีมือนี่มันคงจะเก่งกว่านี้นะเนี่ยตอนนี้มันไม่มีมือ มันประสานอินไม่ได้ เอาจริงๆผมก็ว่าโอโรจิเก่งสุดในสามคนนี้แล้วล่ะเนี่ยแล้วแหละ นี่ขนาดไม่มีมือ ว้าว เรียบร้อย โอเค ไป ส่ง quest ส่ง quest ตอนนี้ เราใกล้จะเลเวลห้าสิบแล้ว ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ อีกนิดเดียว เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว งั้นเดี๋ยวเอาสัก up level ก่อนแล้วกัน เราค่อยมาตัดคลิปกัน วิ่งไกลนะเนี่ย กับโคโนฮะครับ ดนตรีที่คุ้นเคย อ๋อ อ๋อ น่าจะวิ่งไปตรง ที่ที่โอคาเงะอาศัยอยู่ ใช่ปะ ใช่ด้วย เย้ซึนาเดะเป็นโอคาเงะแล้ว เย้ เรียบร้อย ภารกิจแรก รับมา เย้เลเวลห้าสิบแล้ว เฮ้ยกบอะไรอ่ะ คาถาอัญเชิญแน่เลย นี่มีหมู เราสามารถอัญเชิญหมูได้ นี่ <laughs> ธงธงมาถ้าผมชื่อจำชื่อไม่ผิดนะ หมูตัวนี้ชื่อธงธง มี skill ใหม่โผล่มาด้วย นี่ skill อะไรอ่ะ ใส่ก่อนลอง เอาไป test เอาไป test อ๋อ เราสามารถไปล่า ล่าสัตว์อสูรได้นะครับ โห น่าใช้ทั้งนั้นเลย นี่อะไรอ่ะ เอาธงธง อ้าว เราจับฟรีหนึ่งทีครับ จับสัตว์เลี้ยงฟรีหนึ่งที งั้นจับไป อะไรอ่ะ ช่างมัน ทำไมในนี้ฉากมันตัดแค่ครึ่งเดียวอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยว เอ้ย นี่อะไรอ่ะ กูได้รับเงินมาห้าสิบ รับ quest ต่อ แสนหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเอาอีก สักหนึ่งการต่อสู้นะครับ เราจะได้รู้ว่า คาถาอัญเชิญเป็นยังไง แล้วก็ skill ใหม่เราเป็นยังไง อ่า ตอนนี้ นารูโตะกับซาสึเกะเขาทะเลาะกันครับ ไม่ใช่ทะเลาะหรอก ก็คือซาสึเกะมันเกรียน มันอินดี้ครับ มันคืออยากวัดพลังกันมานานแล้ว จัดไป เราต้องอยู่ฝั่ง นารูโตะ โอเค ตบซาสึเกะกันเถอะ เอาธงธงไปชนมัน เออ อุ้ยสงสัยจะไม่ได้ใช้หมู นี่ไง เอาหมูธงธงชน skill อะไรอ่ะ เมื่อกี้เราทำอะไรอ่ะ
もう大丈夫ね。
เสกขนนกใส่ เออ นั่นแหละ นั่นเอาหมูชน <laughs> ธงธง เจอธงธงเข้าไปสะดุ้งกันเด เฮ้ยทำไมมันยังสู้กันอยู่อีกวะ ชนะแล้วไม่ใช่เหรอ
これでよし。
โอ้โห เชฟ โคตรแรงอ่ะ เอาธงธงชนแม่งเลย
螺旋
เอาธงธงไปชนมัน
これでよし。
อุ้ย โคตรโหด มันเล่นตัวเราตายเลยอ่ะ ตายซ้ำมึง เอาคาคาชิมา มาห้ามแล้วเรียบร้อย โอเคจบ คาคาชิโผล่มาห้ามครับ เฮ้ โอเคตัวละคร เลเวลห้าสิบกันละ เฮ้ เรียบร้อยเพราะแล้วหลังจากนี้ซาสึเกะก็จะออกจากหมู่บ้านแล้วนะครับตอนนี้ผมจำได้ ยังไงเดี๋ยวตอนนี้ตัดคลิปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ part หน้า สำหรับ part นี้ part ที่สิบสามต้องขอลาไปก่อนแล้วก็ขออภัยด้วยที่ แวบออกไปกลางคัน มันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ ยังไงก็ ฝากติดตามมีอะไรก็คอมเมนต์ กันมาได้ตอนนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย